คิดเหรอว่าเรานั่งทำงานแบบสังกะตายเบื่อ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 ไปทุกวันเนี่ยชีวิตเรามันจะดีขึ้น ถ้าวันนี้มันไม่ดีเราจะไปรอว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นไหมก็ไม่ บริษัทเป็นแบบนี้เราจะคิดว่าให้มันเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน ปัญหาที่ยังไงยังไงคุณก็ต้องเจอถ้าทำงานประจำอย่างแรกเลยคืออะไรคือชีวิตเสียสมดุล สุขภาพไม่ได้ดูแลสุขภาพใช่ไหมนอนน้อย แถมต้องตื่นเช้าอีกต่างหากบางทีตื่นเช้าเนี่ยก็ต้องเดินทางอีกนั่งรถไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงฝ่ามลพิษเจอรถติดหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วพอไปถึงที่ทำงานปุ๊บอ่ะก็ไปเจอคนที่ทำงานอีกต้องไปเดียวกับเรื่องคนอีกบางทีเราก็ไม่ได้ชอบไอ้เพื่อนที่ร่วมงานคนนั้นบางทีเราก็ไม่ได้ชอบเพื่อนร่วมร่วมงานคนนี้เกลียดเกลียดแต่ก็ต้องมาเจอหน้ามันทุกวัน แล้วพอเราไปถึงโต๊ะทำงานปุ๊บนั่งลงปั๊บงานมาเลยจ้าโอ้โหแฟ้มเอกสารนู่นนั่นนี่ทำยังไงก็ไม่เคยทำแถมทำไปทำมาตอนแรกก็ดูสนุกดีก็โอเคดี วันที่เราสมัครเข้ามาทำงานโอ้ดีใจฉันมีงานทำสักพักหนึ่งแม่งออกดีป่ะวะเนี่ย <laughs> แล้วบางทีเราก็ได้งานเยอะเราก็รู้สึกว่าทำไมเงินเดือนไม่เพิ่มตามถูกป่ะแล้วพอมันวนแบบเนี้ยไปทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็เกิดการอะไรมันก็เกิดการเบื่องานแล้วเชื่อไหมว่ามันไม่ใช่เราหรอกที่เบื่อคนเดียวเพื่อนร่วมงานเราก็เบื่อไอ้คนนั่งข้างเราก็เบื่อเจ้านายเราก็เบื่อเชื่อดิ <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากำลังจะบอกคืออะไรคือมันหมดยุคของการทำอะไรแบบนี้แล้วถ้าใครทำงานประจำอยู่ในองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเริ่มที่จะเห็นคนอื่นๆถูกไล่ออกคนรู้จักของเราหรือว่าบางทีเพื่อนร่วมงานเราด้วยซ้ำไปถูก lay off เนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่างานที่เราเคยทำที่มันซ้ำซากทุกวันทุกวันอ่ะมันมีบางสิ่งบางอย่างมาทดแทนได้แล้วแต่ก่อนเนี่ยบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยจะต้องมีแผนกบัญชีถูกไหมจะต้องมีแผนกบัญชีคนทำบัญชีคนยื่นภาษีนู่นนั่นนี่ตอนนี้รวบมาเหลือแค่โปรแกรมโปรแกรมเดียวที่สามารถที่จะบันทึกทุกอย่างและให้ข้อมูลสถิติที่แม่นยำกว่าคนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องจ้างทีมพนักงานบัญชีทั้งทีมไหมไม่จำเป็นแล้วถ้าสมมุติว่าเขาสามารถลดพนักงานได้แล้วได้งานที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิมเช่นเอาโปรแกรมมาช่วยเอา เอ ไอ มาช่วยเอาซอฟต์แวร์หรืออะไรก็แล้วแต่มาช่วยเนี่ยเขาจะจ้างทำไม สิ่งที่น่ากำลังจะบอกคืออะไรคือถ้าเราทำงานอยู่แล้วมันเป็นงานที่ซ้ำซากจำเจรู้ไว้เลยว่าภายในอีกห้าปีหรือสิบปีเนี่ยงานเหล่านั้นไม่มีอยู่อีกแน่นอนไม่เหลืออีกแน่นอนหรือถ้ายังมีอยู่นะเราก็จะได้ค่าแรงที่ต่ำมากค่าแรงที่น้อยมากแล้วงานอะไรที่จะยังเหลือมันคืองานที่อาศัยปัจเจกบุคคลสิ่งที่น่ากำลังบอกคืออะไรคือใช้ความสามารถของแต่ละคนเฉพาะตัวให้เราเนี่ยโดดเด่นออกมาในเรื่องเรื่องนั้นยกตัวอย่างตีน่าสอนภาษาอังกฤษเนี่ยถามว่าทุกคนก็เรียนมาในระบบถูกป่ะก็เรียนทุกการศึกษาเรียนการสอนมาในระบบแล้วก็เรียนมาเหมือนเหมือนเหมือนกันน่าเบื่อไหมน่าเบื่อซ้ำซากไหมซ้ำซากจำเจไหมจำเจอันนี้ตีน่าไม่ได้จะว่าครูคนไหนถ้าสมมติว่าใครเป็นครูสอนภาษาหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่บางทีด้วยระบบด้วยเอกสารด้วยการประเมินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ครูระบายครูเบื่อเพราะครูเบื่อนักเรียนก็เบื่อแล้วไม่มีอะไรมีประสิทธิภาพเลยทำให้นักเรียนหรือคนหลายๆคนเนี่ยย้ายมาเรียนบนออนไลน์แล้วพอมาเรียนบนออนไลน์เนี่ยอย่างติน่าเนี่ยติน่าถือเป็นอะไรถือเป็นปัจเจกบุคคลถูกว่าติน่าเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์สามารถที่จะออกแบบทำแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้ได้ ติน่าเนี่ยรู้ตัวเลยตั้งแต่เรียนจบมาว่าถ้าติน่านะไปทำงานรับราชการนะหรือทำงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่นะติน่าโดนไล่ออกแต่วันแรกแล้วติน่าโดนไล่ออกแต่วันแรกแล้วเพราะติน่าเป็นคนบ้าบอคอแตกโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครโคตรเบื่ออะไรกับงานประจำรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบทำอะไรใหม่ๆรู้สึกว่าเรามีศักยภาพมากกว่านี้หรือว่าเราสามารถที่จะไปแนวอื่นแบบอื่นได้อะการทำออนไลน์มันโคตรจะตอบโจทย์เลยเว้ยอย่างลูกศิษย์ของติน่าคนหนึ่งนะคะน้องเนยเนี่ยน้องเนยตอนที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนที่การเรียนห่วยมากบอกเลยว่าการเรียนห่วยมากแต่เขาก็รู้ตัวว่าถ้าเขาเรียนจบมาเนี่ยหางานทำยากแน่นอนแต่สิ่งที่เขาเก่งและทำได้ดีคืออะไรรู้ไหมคือการวาดรูปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มาทำออนไลน์เลยวาดรูปเปิดช่องสอนวาดรูปออนไลน์เลยตอนนี้มีคนติดตามแสนกว่าคนแล้วนะคะแล้วก็ทำไมเราก็สามารถสร้างเงินได้หลักแสนต่อเดือนด้วยโอ้โหโคตรดีอ่ะโคตรน่าภูมิใจอ่ะถูกไหมแต่ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องเก่งหรือมีความสามารถด้านไหนมากๆไหมเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้ามันจะเป็นตัวเราคนเดียวเนี่ยเราจะต้องเก่งมากๆหรือเราจะต้องมีทักษะที่แบบโคตรพิเศษโคตรจะว้าวหรืออะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่จำเป็นนะคะบางทีเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเราติดตามคนแบบนี้ไงสมมติว่าติดตามติน่าเงี้ยติน่าคนติดตามหกแสนคนเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องแบบเก่งแบบติน่าหรือเปล่าต้องเป็นแบบติน่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงไม่จำเป็นเราสามารถเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่สร้างรายได้เพิ่มหรือสร้างรายได้เสริมจากการทำออนไลน์ได้อย่างน้อยหมื่นสองหมื่นเอาปะล่ะเออหมื่นสองหมื่นเอาปะล่ะนะคะอย่างลูกศิษย์ของติน่าอีกคนหนึ่งนะคะเขาชื่อคุณยานะคะคุณยาเนี่ยเป็นคนที่ธรรมดามากนะธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเลยแล้วเขาเนี่ยมีผู้ติดตามใน Facebook นะไม่ถึงพันคนแต่สามารถสร้างเงินหลักแสนได้แล้วสามารถเปิดบริษัทเป็นของตัวเองได้โอ้
จากคอร์สนี้นะคะยาก็ได้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะคะทั้งๆที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะผู้ติดตามหลักร้อยแต่มีรายได้หลักแสนนะคะอันนี้ต้องขอบคุณนะคะบอกเลยว่าขอบคุณครูตีน่ามากๆนะคะ
แบบติน่าโคตรภูมิใจเลยตอนที่เขามาบอกนะคะแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นเพราะว่าเขาเอาสิ่งที่เขามีเนี่ยสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมาทำออนไลน์การทำออนไลน์เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องดีที่สุดเก่งที่สุดหน้าตาดีที่สุดไม่เพราะติน่าบอกแล้วมันคืออะไรมันคือเรื่องของปัจเจกบุคคลคือแต่ละคนน่ะเรามีจุดเด่นเรามีเสน่ห์เรามีเอกลักษณ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่มันทำให้เราทำไมมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะอย่างติน่าเนี่ยเวลาที่ติน่ามาทำคลิปอะติน่าบางทีก็พูดว่าพูดวงพูดเว้ยบางทีพูดไม่เพราะพูดแม่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันก็เป็นเสน่ห์ของติน่าหรือบางคนพูดเหน่อใช่ไหมบางคนเราพูดเหน่อเราติดเหน่อมาจากภาคใต้มาจากอีสานหรือมาจากเหนือมาจากไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราพูดเหน่อแล้วเราอายใช่ไหมติน่าบอกเลยว่าไม่ต้องแก้ลูกศิษย์ติน่าบางคนพูดเหน่อแล้วกลัวอายกลัวโดนล้อนะติน่าบอกเลยว่าเหน่อดีแล้วเหน่อดีแล้วคนจะสามารถจำเสียงเราได้ในทันทีเสียงเราอ่ะมีเอกลักษณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆของเราที่เราคิดว่าไม่ perfect จริงๆคือสิ่งที่ perfect มากเวลาที่มาอยู่บนออนไลน์อย่างติน่าเนี่ยหน้าโคตรกลมเลยหน้ากลมแก้มเยอะมากเลยแต่หลายคนก็บอกว่าจำติน่าได้เพราะว่าอะไรอ๋อคนนั้นไงที่หน้ากลมๆที่หน้าใหญ่ๆอะหน้าบานๆเข้าใจว่าติน่าไม่จำเป็นที่จะต้องหน้าเรียวเหมือนใคร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเบื่อกับการทำงานประจำหรือก็เบื่อกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ถามตัวเองเลยว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปอีกนานเท่าไหร่โอเคไหมไปเลยไปหางานเสริมไปทำออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ลองดูว่าเราสามารถหารายได้เพิ่มจากสิ่งสิ่งนี้ได้ไหมแล้วในอนาคตสมมุติว่าเราอยากที่จะมาทำออนไลน์เต็มตัวก็ได้แต่อย่างน้อยคือเรามีตัวเลือกไงเรามีแผนสำรองไงคิดเหรอว่าเรานั่งทำงานแบบสังกะตายเบื่อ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 ไปทุกวันเนี่ยชีวิตเรามันจะดีขึ้นถ้าวันนี้มันไม่ดีเราจะไปรอว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นไหมก็ไม่บริษัทเป็นแบบนี้เราจะคิดว่าให้มันเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนถูกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยลงมือทำคิดอะไรลงมือทำมาทำได้แล้วอยากทำออนไลน์อยากมีอิสรภาพในชีวิตอยากที่จะสุขภาพดีขึ้นมีเวลาได้นอนเต็มอิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือการทำออนไลน์มันคือการทำที่บ้าน มันยุคใหม่แล้วมันสมัยใหม่แล้วตอนที่โควิดมามีหลายคนถูกออกจากงานนู่นนั่นนี่เราจะรอให้มันถึงวันนั้นเราจะรอให้มันเป็นวันของเราอะที่เราโดนออกมั้งแล้วก็งงงเออไม่รู้จะไปทางไหนเลยในขณะเดียวกันถ้าเรายังมีงานอยู่ติน่าดีใจด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยแต่มันจะไม่ดีหรอถ้าสมมติเรามีตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่สามรองรับอยู่เผื่อเอาไว้นะเว้ยหรือถ้าจริงจังกว่านั้นอยากที่จะเรียนรู้นิดๆหน่อยๆอ่ะเป็นออเดิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเขาทำออนไลน์เขาทำกันยังไงแล้วเขาได้เงินยังไงแล้วเราจะทำได้ไหมมันมีอะไรที่เราสามารถที่จะเออเอามาต่อยอดได้อ่านะคะก็สามารถที่จะซื้อหนังสือของติน่าได้นะคะชื่อว่าหนังสือออนไลน์มือใหม่นะคะหนังสือสอนทำออนไลน์สำหรับมือใหม่ถ้าใครอยากได้นะก็ add ไลน์มานะคะ แอท tinavocab ตอนนี้เนี่ยขายอยู่ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่พิเศษสำหรับคนที่ add ไลน์มาเท่านั้นลดให้เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอเคไหมมันเป็น passion ของติน่าอย่างหนึ่งนะติน่าทิ้งท้ายไว้ให้เวลาที่ติน่าเห็นใครที่เบื่อกับชีวิตซังกะตายไม่มีเป้าหมายอ่ะติน่าอยากช่วยเขาว่าเฮ้ยชีวิตมันมีอะไรมากกว่านั้นนะเว้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้จบแค่นี้หรอกโอเคไหมชีวิตเรามันไม่ได้จบแค่นี้หรอกมันมีอะไรแต่ว่าเราอะเลือกหรือว่าตัดสินใจที่จะออกไปลงมือทำหรือว่าหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองหรือยังนะคะแล้วติน่าเนี่ยจริงๆก็เคยทำงานประจำเหมือนกันแบบทำในออฟฟิศเลยนะคะแล้วก็เบื่อมากโคตรเบื่อเชื่อไหมว่าเบื่อถึงขนาดว่าติน่าต้องแอบไปนอนหลับในห้องน้ำเข้าใจว่า อันนี้ยังไม่ค่อยจะบอกใครนะแต่ว่ามันเบื่อมากแล้วมันโคตรจะง่วงนอนแต่ว่าก็เราก็มานั่งหลับอะไรอย่างเงี้ยแบบนั่งหลับบนโต๊ะหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราก็เป็นแบบเด็กใหม่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขานั่งรอบๆข้างๆอะไรเงี้ยเราจะมานั่งหลับหรืออะไรเงี้ยอ่าดูไม่มีมารยาทติน่าขอตัวเข้าห้องน้ำไปนั่งหลับในห้องน้ำเลยนะ แต่ห้องน้ำมันสะอาดห้องน้ำมันสะอาดอะไรเงี้ยว่าแต่ก็นะ อย่าใช้ชีวิตแบบนั้นถ้าใครมาถึงจุดนั้นแล้วนะเฮ้ยชีวิตเรามันจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเคว่ามันจะต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างต้องลงมือทำอย่างน้อยต้องทำอะไรสักอย่างวันเนี้ยโอเคไหม add ไลน์มาอย่างน้อยก็ add ไลน์มาหรือมาสั่งหนังสือทำออนไลน์สำหรับมือใหม่กับติน่าก็ได้อย่างน้อยให้เราเนี่ยได้ลงมือทำได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวผลลัพธ์เนี่ยมันตามมาเองแต่มันจะเกิดก็ต่อเมื่ออะไรก็ต่อเมื่อเราลงมือทำก่อนวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ นะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีความสุขก็ขอให้ได้เจอช่องทางที่จะนำไปสู่ความสุขที่เราจะสามารถมีได้ในอนาคตเนาะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ